เคยเขียนอยู่เล่มหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับ เราไปก๊อปปี้งานคนอื่น การที่เราไปอ่านงานของคนอื่นมากๆ แล้วเราเอามาเขียนน่ะ พี่คิดว่าเหมือนเหมือนเราไปก๊อปปี้งานเขา มันก๊อปปี้ทางความคิดโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หนิงเอรี่นะคะ หรือธนัดดาสว่างเดือนค่ะเอ่ออาชีพหลักๆของหนิงก็คือเป็นนักเขียนสารคดีนะคะ เกี่ยวเขียนเกี่ยวกับ การค้าบริการทางเพศ เรื่องราวในคุกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เขียนหนังสือมาทั้งหมด สิบสาม เล่มแล้วค่ะ ล่าสุดนี้หนิงก็มาทำ YouTube นะคะ ช่อง I am Eli ก็ยังคงนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการค้าบริการทางเพศนะคะ แล้วก็เรื่องราวในคุกตารางค่ะ ก็เริ่มโดยการที่ เราไม่เราไม่รู้จักงานเขียนมาก่อนเลยค่ะ มันเกิดจากพี่หนิงเนี่ยเขียนเรื่องราวของตัวเองค่ะไปประกวดรางวัลชมนาทนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราเนี่ยเคยไป ไปประเทศนู้นประเทศนี้หลายๆประเทศ แล้วก็ด้วยที่อยากจะได้เงิน สองหมื่น บาทไปจ่ายเงินค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อนนะคะ แล้วเราก็เลยเขียนเรื่องราวไปประกวด ก็ไม่คิดว่ามันจะได้รางวัล แต่มันก็ได้รางวัลมาค่ะ ผลงานทั้งหมดนะคะ มีทั้ง สิบสาม เล่มนะคะ พี่หนิงก็ขอไล่ตั้งแต่เล่มแรกเลยนะคะ ก็คือ เป็นเล่มที่ประกวดรางวัลชนะนะคะ ก็คือฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ข้ามแดน เล่มที่สองก็ฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ท่องคุก เล่มที่สามก็ฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ใหม่ไกลเกินฝัน แล้วก็มาเป็นเรื่องบาเลนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ เมียยากุซ่าตารางระหว่างขาค่ะ แล้วก็ขังหญิงก็เป็นเล่มที่เจ็ดนะคะ อันนี้ก็ไปประกวดรางวัลชมนาทอีก ได้รับรางวัลมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เล่มล่าสุดที่เขียนเป็น อันนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ เกี่ยวกับ mindset ของเราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีซีรีส์อีกชุดหนึ่งค่ะ ซีรีส์นี่มันจะมีสี่เล่ม ก็คือสี่ประเทศที่พี่หนิงเดินทางไปทำงานนะ มีตั้งแต่ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลบาเรนนะคะเป็นเป็นเล่ม เรื่องย่อๆสั้นๆนะคะ อ่านจากเล่มนี้ก็ได้ค่ะ เป็นซีรีส์ค่ะ คือหมายความว่าถ้าคนแบบว่าไม่ชอบอ่านหนาๆ ก็ไปอ่านซีรีส์เล็กๆ เล่มนี้ก็ได้บางๆ ก็คือเล่มแรกนะคะ คือฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ข้ามแดน แล้วก็เรื่องขังหญิงนะคะ ที่ที่ได้รับรางวัลนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าพี่หนิงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเพราะว่าบางทีเราไปเจอหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาเขียนแล้วมันเว่นเวอร์มันแบบมันกว่ามันจะเข้าเรื่องได้เนี่ยมัน มันช้ามากเลยยังไม่ทันใจเราใช่ไหมนี่คือเหตุผลที่พี่หนิงทำให้ไม่อยากอ่านหนังสือเพราะมันช้าใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งหรือเราจะเล่าเรื่องอะไรให้เขาฟังอ่ะเราควรจะเข้าเนื้อหาเลยดีกว่าคือเล่าแต่ประเด็นที่น่าสนใจจริงๆอ่ะคือพี่หนิงจะไม่มีช่วงอารัมภบทระหว่างทางนู่นนี่นั่นเยอะมากนะ เหมือนกับมวยขึ้นเวทีแล้วชกเลย ก็จะเป็นสไตล์แบบเข้าเรื่องเลยเข้าเนื้อหาเลยอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้า เราเนี่ยไปอ่านหนังสือที่มันเว่นเวอร์มันจะทำให้เราหลับ แล้วก็ไม่เข้าเรื่องเหมือนเราติดตามข่าวติดตามอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ จริงๆป่ะ ไม่เคยเตรียมตัวเลยเลย เขียนแบบเล่มแรกนี่เขียนแบบอย่าว่างูงี้นะถ้าจะถามแบบจากใจก็จะบอกจากจากใจว่าเขียนมันแบบมั่วๆซั่วๆไปด้วยเขียนด้วยที่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของเราแล้วเราก็คิดว่าเออมันน่าจะมันน่าจะดีมันน่าจะมีคนสนใจแล้วก็เขียนเรื่องของเราไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่าพี่หนิงก็ไม่รู้หลักการเขียนนะไม่รู้งานเขียนว่าเขียนยังไงแม้แต่เล่มแรกที่ส่งประกวดอ่ะไม่มีชื่อหนังสือด้วยนะคะไม่มีชื่อเล่มไม่มีชื่อบทชื่อตอนนะคะเขียนหนังสือไม่มีวรรคไม่มีช่องไฟคือเหมือนกับเราระบายอะไรก็ไม่รู้ว่าลงไว้เหมือนเขียนจดหมายฉบับหนึ่งแล้วมันก็ติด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 กันหมดเลยค่ะ คือขาดทักษะเยอะมากเลย จนกระทั่งพี่หนิงเนี่ยได้เขียนมาเล่มสองเล่มสามเริ่มมีทักษะแล้วค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเรามีทักษะตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยหนังสือควรจะมีชื่อเรื่องและเราควรจะตั้งชื่อให้มันดึงดูดคนนะแล้วก็การเขียนหนังสือเนี่ยสำคัญก็คือมันควรจะมีช่องไฟมีการเว้นวรรคมีการยกธงก็คือเวลาเราอ่านหนังสือไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเรามันไม่มีช่องไฟเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้หยุดพักหายใจอ่ะซึ่งมันไม่โอเคค่ะอันนั้นคือคือตัวพี่หนิงเขียนแรกๆเลยใช่ไหมคะต่อไปนะพี่หนิงก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราควรจะเขียนมีการจบแล้วก็ขึ้นต้นใหม่อะไรเงี้ยให้คนหยุดพักหายใจนี่คือหลักการเขียนของพี่หนิงเริ่มเริ่มมีทักษะละก็เลยรู้ว่าอ๋อมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ไง แล้วก็การยกธงก็คือเมื่อเราจบเล่าจบประโยคแล้วเนี่ยนะคะเราควรจะเว้นย่อหน้าขึ้นใหม่หรือภาษานักเขียนก็คือการยกธงขึ้นมาใหม่ ให้มันเป็นเหมือนเราเริ่มต้นคุยในบทใหม่อะไรเงี้ยค่ะอย่าเขียนให้มันติดพืชติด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 กันไปอย่างเงี้ยบางทีคนแยกไม่ออกว่าจบประโยคหรือยังหรือเรื่องนั้นมันจบตรงไหนยังไงค่ะ เป็นแฟนตาซีที่แบบ แล้วก็สารคดีสารคดีไม่เอาละเพราะทุกวันนี้เขียนแนวสารคดีชีวิตอยู่นะคะก็อยากเขียนสืบสวนค่ะพวกฆาตกรรม พวกสืบเสาะอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แฟนตาซีในที่นี้ก็คือแบบหลุดโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอานู่นนี่นั่นมาผสมยำกันเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะให้มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน ค่ะ ก็คงจะมีลอนด้าเบิร์นนะคะเพราะว่าพี่หนิงเป็นคนที่ต้องขอโทษด้วยนะไม่อ่านหนังสือจริงๆนะคะแต่ว่ามาอ่านหนังสือจริงๆจังก็คือของคุณลอนด้าเบิร์นที่เขียนเรื่องเอ่อ The Secret นะ The Secret แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดอ่ะเพราะว่าอ่านแล้วมันวางไม่ลงจริงๆอ่ะ แล้วก็มันได้แง่คิดได้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์เรามันน่าสนใจ พี่หนิงก็จะเนี่ยค่ะเป็นนักเขียนในดวงใจแล้วก็อยากเจอ ค่ะ พี่หนิงอยากจะแนะนำอย่างนี้นะคะคือ เขียนในสิ่งที่เราถนัดนะคะแล้วเขียนที่เราเรื่องที่เรารู้จริงๆดีกว่าค่ะพี่หนิงเคยเคยเขียนอยู่เล่มหนึ่งนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับ เราไปก๊อปปี้งานคนอื่นการที่เราไปอ่านงานของคนอื่นมากๆแล้วเราเอามาเขียนน่ะพี่คิดว่าเหมือนเหมือนเราไปก๊อปปี้งานเขามันก๊อปปี้ทางความคิดโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะแต่ถ้าเราอยากจะเขียนอะไรเราควรเขียนในสิ่งที่เราถนัดและรู้ใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นว่าพี่หนิงเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องการค้าบริการทางเพศนะคะหรือรู้เรื่องกับชีวิตในคุกในตารางพี่หนิงก็เขียนแบบนี้แล้วมันจะเขียนออกมาได้ดีค่ะหรือน้องบางคนเนี่ยที่ชอบเอ่อชอบ ศึกษาเรื่องอะไรสนใจเรื่องอะไรอยู่ก็ควรจะเขียนแนวนั้นดีกว่าอย่าไปเขียนแนวอะไรที่เราต้องไปวิ่งหาข้อมูลหรือรู้ไม่จริงเพราะมันเขียนออกมาแล้วเนี่ยเราจะเจอบทคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นที่เขาแบบแสดงความแบบรู้รู้จริงเหรอกูรู้กว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเหมือนเราคอมเมนต์อะไรขึ้นมาเหมือนเราเราตั้งประเด็นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนคอมเมนต์เรานะไปเจอคนที่เขารู้จริงขนาดเรื่องการค้าบริการทางเพศอ่ะ พี่หนิงคิดว่าพี่หนิงรู้แล้วนะมันยังมีคนมาเกทับเรา <laughs> เขารู้มากกว่าเราเฮ้ยตรงนี้มันไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราควรจะทำในในสิ่งที่เราถนัด มากกว่า อ๋อตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะ มาฟังเรื่องราวว่าพี่หนิงเขียนหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วก็เล่าเรื่องอะไรนะคะเราก็อยากแนะนำให้เข้าไปดูช่อง I am Ellie นะคะเป็นช่อง YouTube นะคะแล้วก็ทางเพจพี่หนิงก็มีเพจฉันคือเอลี่สำหรับน้องๆที่มีปัญหานะคะเรื่อง การแบบอาจจะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้น้องจะต้องเข้าไปสู่วงจรการค้าบริการทางเพศอันนี้พี่หนิงอยากจะมาให้มาแนะนำเออให้มาถามพี่หนิงนะคะแบบว่ามาถามมาขอข้อมูลอะไรเงี้ยได้ไม่ได้เป็นข้อมูลในการสนับสนุนส่งเสริมให้ไปทำนะคะแต่พี่หนิงจะให้ความรู้และพี่หนิงก็จะมีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องมันนี้เพราะอาชีพนะมันก็ไม่ได้สุขสบายนะคะไม่ได้ว่าได้เงินง่ายนะคะหรือใครที่เอ่อ คนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็ไปฟัง YouTube ได้นะหรือถ้าใครอยู่ YouTube แล้วก็จะไปซื้อหนังสือก็สั่งซื้อกับพี่หนิงได้ทางช่อง YouTube หรือเพจฉันคือเอรี่นะคะ